ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งาน LOH Market นะคะที่ Big C พระราม4ค่ะ งานนี้ก็จัดโดย Cheeze Magazine นะคะ เป็นแหล่งรวมของคนไลฟ์สไตล์ที่แบบวินเทจแล้วก็คลาสสิกเป็นแนวแบบว่าแฟชั่น street นะคะ ถ้าใครเคยได้ยินเคยได้เห็นก็คงจะนึกถึงเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วที่สยามที่มีการแต่งตัวแบบว่าแนวแฟชั่น street ที่ฮิตกันมากๆเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน อร่อยมาก อร่อยมาก